ไฝกลางสันหลังด้านซ้ายเนี่ยซีกด้านซ้ายเนี่ย มักจะประสบความสำเร็จง่าย มักจะ
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องของไฝบนแผ่นหลัง 9 ตำแหน่งที่คุณควรรู้และก็ ควรคิดว่าจะเอาออกดีหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องออกตัวก่อนนะว่าแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ มาดูที่จุดแรกตำแหน่งแรกก็คือตรงนี้เลยไฝตรงก้านคอหลัง นะคะไฝตรงเนี้ยแม่หมอก้อยส่วนตัวแล้วอยากเอาออกมากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรมาดูกันผู้ใดมีไฝที่ก้านคอด้านหลังทายว่าผู้นั้นมักเป็นคนอาภัพหาเวลาเป็นของตัวเองได้ยากแม้จะมั่งมีเงินทองของใช้บริวารก็จะไม่ยั่งยืนและมักจะเป็นโรคทางระบบสมองอย่างเช่นปวดหัวบ่อยเป็นไมเกรนบ่อยหรือที่เรียกว่าเป็นโรคความเครียดนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะคะจะเป็น บ่งบอกถึงความอาภัพอย่างหนึ่งก็คือแบกภาระ เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่อีกด้วยนะคะ ถ้าจัดการออกไปได้ก็น่าจะดีนะคะโอเคต่อไปตำแหน่งที่2ค่ะ ตำแหน่งที่2ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่2ก็คือตรงนี้นะคะก็คือตำแหน่งที่สะบักหลังทั้งซ้ายและขวานะคะทั้งขวาและซ้ายนะหรือซ้ายก็ได้ขวาก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะที่สะบักหลังตรงนี้นะคะผู้ใดมีไฝที่สะบักหลังทั้งขวาและซ้ายทายว่าผู้นั้นชอบทดลองมีความสงสัยเกี่ยวกับกามารมณ์อยู่ตลอดเวลามักมีเสน่ห์ในตัวเองไปไหนที่ใดมักมีผู้ให้ความอุปการะนิสัยชอบความสนุกสนานร่าเริงนะคะแล้วก็หน้าตาเนี่ยจะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่ใจคอเป็นกันเองกับคนทั่วไปโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามตลอดชีวิตมีทั้งดีและไม่ดีรักคนปะปนกันไปนั่นหมายถึงว่าไฝตรงนี้สรุปรวมก็คือไฝเสน่ห์นั่นเองไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะคะก็จัดว่าเป็นไฝที่ดีระดับหนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่3ก็คือไฝกลางสันหลังนะคะผู้ใดที่มีไฝกลางสันหลังนี่ตรงนี้นะคะเป็นคนไม่ค่อยอดทนแต่รักสงบ ข้อ3ผู้ใดที่มีไฝกลางสันหลังทายว่าผู้นั้นไม่ค่อยจะมีความอดทนต่อการทำอะไรนานๆมักชอบอยู่อย่างสงบนิ่งใช้ความคิดความอ่านบนเตียงนอนมากกว่าบุคคลชนิดนี้มักลำบากในตอนวัยเด็กพอย่างเข้าวัยกลางคนแล้วก็จะเป็นคนมีเงินมีทองมั่งมีสีสุขของใช้เหลือเฟือจะประสบความสุขในการครองเรือนอีกด้วยแสดงว่าไฝตรงนี้นะคะกลางแผ่นหลังเนี่ยกลางสันหลังตรงนี้ค่ะ เรียกว่าต้นร้ายปลายดี แรกๆอาจจะลำบากหน่อย พอบั้นปลายก็จะสบายนะคะ ตำแหน่งที่ 4 ผู้ใดมีไฝที่หัวไหล่ด้านขวา ทายว่าผู้นั้นจะเป็นคนมีความคิดริเริ่ม เป็นหัวหน้าคน เป็นหัวหน้างานได้ดี มีภาวะการเป็นผู้นำ ทำราชการจะก้าวหน้าและไปรวดเร็ว แต่มักจะอาภัพเกี่ยวกับคู่ครองและการครองเรือนนั่นเองนะคะ ก็ในตำแหน่งที่ 4 ตรงจุดนี้นะคะ หัวไหล่ขวาเนี่ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่เหมือนมีทั้งดีและร้ายนะคะ อาจจะดีในเรื่องของชีวิตการงานการเงิน แต่เรื่องของการครองเรือนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี มีโอกาสที่จะเป็นม่ายได้นะคะ ก็จัดว่าโอเคอยู่ระดับกลางดีระดับกลางค่ะ ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่ 5 ค่ะ ไฝตรงหัวไหล่ด้านซ้าย ผู้ใดมีไฝที่หัวไหล่ด้านซ้าย ทายว่าผู้นั้นทำกิจการอะไรด้วยตนเองไม่ค่อยจะก้าวหน้า ถ้ารู้จักใช้คนจะประสบความสำเร็จสมหวัง จะประสบความสำเร็จในการครองเรือนและมีบริวารมาก ก็ ไฝทางหัวไหล่ซ้ายกับขวาจะแตกต่างกันก็ตรงที่ว่าไฝหัวไหล่ขวาเนี่ยจะอาภัพเกี่ยวกับคู่ครอง แต่ไฝตรงหัวไหล่ซ้ายเนี่ยจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนั่นเองนะคะ ต่อไปตำแหน่งที่ 6 ก็คือไฝกลางสันหลัง ก็คือมันต้องอยู่กลางสันหลังจริงๆนะ อันนี้ก็กลางสันหลังแบบว่าอาจจะเยื้องๆหน่อย ในข้อ 3 ที่พูดเนี่ยอาจจะเยื้องๆหน่อย แต่ตรงนี้ก็คือมันต้องอยู่กลางสันหลังจริงๆ ในตำแหน่งที่ 6 คือกลางสันหลังจริงๆ เอาแบบจริงๆเป๊ะๆนะคะ ดีหรือเปล่า ท่านว่าผู้ใดมีไฝที่กลางสันหลังจริงๆ กลางสันหลังจริงๆ ทายว่าผู้นั้นเปรียบเสมือนมีตาบาปประทับอยู่บนเส้นทางชีวิต ท่านว่าไม่ควร มีให้เร่งเอาออกเสีย นะคะ ไฝกลางสันหลังจริงๆเลย นี่แบบนี้เลย เป๊ะๆเลยนะคะ ไม่เยื้องนะ เป๊ะตรงนี้ให้เอาออก ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเนาะ เอาออก ไม่ค่อยดี เพราะว่าเหมือนตราบาปประทับอยู่บนเส้นของชีวิต ทำให้ชีวิตเนี่ยมักจะมีอุปสรรคบ่อยๆ เกิดขึ้นบ่อยๆ นะคะ ตำแหน่งที่ 7 ผู้ใดมีไฝที่กลางหลัง ซีกด้านขวา ตำแหน่งที่ 7 นะคะ ผู้ใดที่มีไฝตรงเนี้ย กลางสันหลังซีกด้านขวาเนาะ ผู้ใดที่มีไฝกลางหลังซีกด้านขวา ทายว่าผู้นั้นจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักธุรกิจการค้า ให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อันเนื่องมาจากปอด แสดงว่าตรงนี้ก็โอเค จัดว่าดี ไฝตรงนี้จัดว่าดี นะคะตำแหน่งที่ 8 ก็คือผู้ใดที่มีไฝกลางหลังซีกด้านซ้ายนี่ตรงนี้นะคะกลางหลังซีกด้านซ้ายนะคะว่าตรงนี้ค่ะใครที่มีไฝตรงนี้ค่ะไฝกลางสันหลังด้านซ้ายเนี่ยซีกด้านซ้ายเนี่ย มักจะประสบความสำเร็จง่าย มักจะประสบความสำเร็จง่ายแสดงว่าตัวนี้ดีเนาะ ต่อไปไฝลำดับสุดท้ายลำดับที่ 9 ก็คือไฝตรงสะเอวตรงสะเอวด้านหลังนะคะตรงสะเอวด้านหลังบริเวณนี้ก็ได้สะเอวด้านหลัง นะคะ ทายว่าผู้ใดมีไฝที่สะเอวด้านหลังทายว่าผู้นั้นมักเป็นคนเก็บความลับได้ดีมากและมักไม่ชอบให้ใครมาละเมิดสิทธิส่วนตัวของตัวเองมีความรู้สึกทางเพศที่นิ่มนวล คนนี้ก็ใครที่มีไฝบริเวณด้านหลังเนี่ยค่ะอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขามากนะคะเขาจะเป็นคนเหมือน เก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนจิตใจดีอีกด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฝจนครบเซตทั้งร่างกายให้ทุกคนได้มานั่งดูแล้วก็ทำนายตัวเองกันได้นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะและที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ